คุณเคยไหม ถูกมองว่าอ่อนแอเพราะไม่เถียง คุณเคยไหมอดทนจนใจเริ่มชาทั้งที่แค่ไม่อยากให้ใครต้องเจ็บ คนอ่อนโยนไม่เคยทำร้ายใคร แต่เมื่อวันหนึ่งเขาถูกบีบจนหมดทางถอย เขาจะนิ่งและนิ่งจนทุกอย่างราบเป็นหน้ากลอง เต๋าว่าไว้อ่อนชนะแข็ง แต่จงจำไว้น้ำที่นิ่งนานเกินไปก็พร้อมจะกลายเป็นพายุได้เช่นกัน เต๋าว่าทุกสิ่งมีสองด้านอ่อนกับแข็งอยู่ในกันและกัน ว่ากันว่าในยุคปลายฮั่นมีชายผู้หนึ่งชื่อหลิวอวิน เขาอ่อนโยนยิ้มง่ายรับผิดแทนผู้อื่นเสมอ แต่ยิ่งเขานิ่งคนยิ่งเหยียบ จนวันหนึ่งถูกใส่ร้ายเรื่องยักยอกเงินหลวง ทุกคนหัวเราะคิดว่าเขาจะยอมอีกตามเคย วันนั้นหลิวอวินเงียบอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยื่นสมุดบัญชีเล่มใหญ่ พร้อมตราประทับลับของขุนนางที่โกงอยู่เบื้องหลัง เสียงหัวเราะกลายเป็นความเงียบ ขุนนางผู้นั้นถูกปลดในวันเดียว และหลิวอวินจากเสมียนกลายเป็นเสนาธิการคนใหม่ เขาไม่เคยแก้แค้นด้วยอารมณ์ แต่ด้วยความจริงที่เก็บไว้ด้วยความนิ่ง สิ่งที่เกิดกับหลิวอวิน นักจิตวิทยายุคใหม่ เรียกปรากฏการณ์แบบนี้ว่า Passive Aggression เพราะในความนิ่งนั้นมักมีแรงกดดันที่ไม่มีใครเห็น คนอ่อนโยนมักถูกเข้าใจผิดว่าอ่อนแอ แต่ในทางจิตวิทยาเขาคือคนที่ควบคุมอารมณ์ได้สูงที่สุด เขาไม่โกรธเพราะรู้ว่าความโกรธคือการเสียศูนย์ เขาไม่ตอบโต้เพราะรู้ว่าคำพูดตอนโกรธคือคำพูดที่แพงที่สุดในชีวิต แต่ในความนิ่งนั้นมักมีแรงกดดันที่ไม่มีใครเห็น เหมือนหม้อที่ต้มน้ำเงียบๆไม่มีเสียง จนถึงจุดเดือดทุกอย่างระเบิดในเสี้ยววินาที จิตวิทยาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Passive Aggression คือการตอบโต้แบบนิ่งลึก เขาไม่ด่าคุณแต่จะตัดคุณออกจากชีวิตโดยไม่เหลือร่องรอย เล่าจื้อกล่าวไว้ในเต๋าเต็กเก็งว่า ผู้ใดอ่อนโยนที่สุดย่อมแข็งแกร่งที่สุด เพราะคนที่อ่อนโยนรู้จักควบคุมพลังของตน ไม่ใช้แรงพร่ำเพรื่อไม่พูดพร่ำมาก แต่เมื่อถึงเวลาจำเป็นเขาจะลงมือเพียงครั้งเดียว และไม่ต้องพูดซ้ำ ซุนวูยังสอนว่า ผู้ใดสงบนิ่งก่อนคือผู้ที่ชนะ ดังนั้นอ่อนโยนไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่มันคือกลยุทธ์แห่งความสงบ เพราะผู้ที่รู้จักนิ่งคือผู้ที่ควบคุมสนามรบในใจตนเองได้ก่อนใคร ลองถามตัวเอง คุณกำลังเป็นคนอ่อนโยนที่กำลังถูกเหยียบ หรือคนที่กำลังเหยียบความอ่อนโยนของผู้อื่น ถ้าคุณเป็นฝ่ายแรก จงเข้าใจว่าเต๋าแห่งการอ่อนไม่ได้ให้คุณยอมทุกอย่าง แต่ให้คุณรู้ว่าเมื่อไรควรปล่อยและเมื่อไรควรปกป้องตัวเอง เพราะการปล่อยวางไม่ใช่การหนี แต่คือการเลือกศึกที่ควรสู้ จงอ่อนเหมือนน้ำแต่มีคมเหมือนกระแสน้ำตก คนอ่อนโยนไม่ได้อันตรายเพราะเขาชั่ว แต่เพราะเขาเข้าใจทุกอย่างจนไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรอีก และวันที่เขาเลือกจะไม่พูด คือวันที่ทุกอย่างจะเงียบจนคุณได้ยินเสียงของตัวเองชัดที่สุด เต๋าไม่ได้สอนให้เราอ่อนแอ แต่สอนให้เราอ่อนโยนพอที่จะไม่ต้องใช้ความรุนแรงเพื่อเอาชนะใคร ถ้าคลิปนี้สะกิดใจคุณ ฝากกดติดตามช่องกลยุทธ์วิถีเต๋า เพราะที่นี่เราจะไม่สอนแค่ชนะคนอื่น แต่จะสอนชนะใจตัวเอง เมื่อคุณเข้าใจคนคุณจะเข้าใจโลกไปครึ่งหนึ่ง แต่เมื่อเข้าใจเต๋าคุณจะไม่ต้องต่อสู้กับโลกอีกเลย ขอบคุณที่รับชมจนจบ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ